ในหลายโรงงานอุตสาหกรรม งานยกและจัดเรียงสินค้าบนพาเลทยังคงเป็นงานซ้ำๆที่ใช้แรงงานมนุษย์เป็นหลัก งานที่กินทั้งแรง เวลา และทรัพยากรขององค์กร และสิ่งที่สูญเสียไปมากที่สุด ก็คือคุณค่าของคนที่ถูกผูกไว้กับงานรูทีน เมื่อแรงงานต้องเผชิญกับการยกของหนักทุกวัน สุขภาพย่อมเสื่อมถอยลง ธุรกิจเองก็ต้องแบกรับต้นทุนค่าแรง ค่าล่วงเวลา และค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้คือค่าใช้จ่ายที่ไม่เคยถูกมองเห็นชัดเจน แต่กัดกร่อนศักยภาพในการแข่งขันอยู่ตลอดเวลา JAKA Palletizer ไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักรที่แทนที่แรงงาน แต่มันคือโอกาสในการปลดปล่อยแรงงานจากงานซ้ำซ้อน ไปสู่การทำงานที่สร้างคุณค่า สามารถลดต้นทุนในระยะยาว เพิ่ม productivity และคืนสุขภาพที่ดีกว่าให้กับแรงงาน AppliCAD ในฐานะ Sole Distributor ของ JAKA ในประเทศไทย ไม่ได้ส่งมอบเพียงแขนกล แต่คือ Complete Solution ที่พร้อมใช้งาน AppliCAD พร้อมสนับสนุนให้โรงงานไทย ก้าวสู่ Smart Factory พร้อมศักยภาพในการแข่งขันกับตลาดโลก จากแรงงานที่เหนื่อยล้า สู่แรงงานที่มีคุณค่าและศักยภาพมากกว่าเดิม